เฮ้ยเย็นก็ชอบเดี๋ยวนี้
ระบบกรองใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวจะรื้อกองขึ้นมาล้างทั้งหมดเลย แล้วเดี๋ยวจะเช็คระบบท่อให้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอสรุปให้ก่อนว่ามันเป็นเกิดจากอะไร
ระบบหรือต้องล้างอย่างเดียว
คือจริงๆแล้วมันก็มีระบบกรองที่ช่วยมาล้างแบบอัตโนมัติได้นะครับ ตรงบ่อปลาก็ได้เออเออไม่มันรักมันรักกลัวกลัวตาย โอเค จบ โอเค เราไล่เคลียร์ล้างทีละบ่อนะครับ แรงว่าแต่ก่อนนี้น้ำตันนะ
ไม่ใช่รู้เนี่ย จีป้องเนี่ย
ใส่เช็ควาล์วนะครับสองนิ้วสองตัวให้กับปั๊ม อ่าดึงออกมาดึงออกมาหัวหัว
ติดไง
เออ
หัว
ออกมาออกมาออกมา
หัวหัว สวัสดีครับ koi หนึ่งแปดศูนย์ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอนิคมพัฒนานะครับ จังหวัดระยอง กับภารกิจ งานล้างระบบกรองบ่อปลาแล้วก็แก้ระบบกรองให้กับคุณลูกค้า โอเคครับ เรามาถึงสถานที่ ที่เราจะต้องดำเนินการแก้ไขให้คุณลูกค้าแล้วนะครับ
ปัญหาน้ำ น้ำลด
น้ำมันยุบ
น้ำลดเนี่ยมันเป็นมานานแล้วค่ะแต่ตั้งแต่ยังไม่เคยเปิดน้ำน้ำพุแต่ที่เปิดน้ำพุเพราะว่าช้างอ่ะเขาเขามาวันนั้นแล้วเจ็ตมันทำงานอ่อยแบบ น้อยมากแล้วปลามันตายช้างเลยเปลี่ยนไปเปิดไอ้นี่
โอเคเดี๋ยวผมเดินไปดูบ่อกรองแป๊บนึง
แต่ว่ามันตันมานานแล้วไม่ใช่มันตัน มันลดตลอดเลย
ไม่รั่วนะพี่ คิดว่า
รู้รู้แต่ว่าน้ำมันลด
โอเคทางเดินเป็นสระเทพมังกร ไม่รู้ว่าเป็นหินปลอมเปล่า
这里ไปดี รถ 天天下下了。
เป็นปูนก้อน
โอเค
คือปัญหาของเราคือบ่อเอ่อสองอาทิตย์ถ้าเจ็ตตันแล้วต้องล้างบ่อตลอดสองอาทิตย์มันล้างบ่อยๆมันไม่ไหวค่ะ
อ่าใช่ครับ
แล้วก็ น้ำลดลดเยอะด้วย เนี่ยอันนี้ก็มีร่องรอยแห่งการลดละ
รถเยอะเนี่ยตอนเปิดปั๊มเจ็ตหรือเปล่าครับ
ก็ลดก็ลดตลอดอ่ะเออหมายความว่าไงอ่ะเพราะเจ็ตถ้าไม่เปิดปลาก็ตายอ่ะ
ถ้าไม่เปิดรถไหม อ่ะ
ไม่รู้ค่ะไม่เคยไม่เปิดเพราะว่าเดี๋ยวปลาตาย
แต่ตอนนี้ไม่ได้เปิดอยู่
แต่ ตอนนี้เปิดไม่ได้ค่ะเปลี่ยนมาใช้น้ำพุแทนสลับสลับสวิตช์ค่ะ
อ๋อโอเคครับ ผมกำลังจะหาสาเหตุว่า ถ้าเราเปิดเจ็ตเนี่ย แล้วน้ำมันลดตลอดเวลาตอนที่เราเปิดเจ็ตเนี่ย น่าจะมีโอกาสรั่วจากท่อที่เดินไปเนี่ยรอบๆเนี่ยไปตามเซตเนี่ยครับ
อ๋อ เพราะว่ามันรั่ว คือถ้าเราไม่เปิดน้ำตรงนั้นเติมมาป่านนี้ก็หมดสระไปแล้ว
เออ ท่อวิ่งข้างในใช่ไหมเจ็ตทั้งหมด ลองดูดิ
อยู่ในท่อน้ำ
เออ ดูดิ ตอนนี้ปิดปิดน้ำพุให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ทำไม่เป็นค่ะ
เออเออโอเคปิดตรงนี้ก่อนนะ ปิดเลยวิน เดี๋ยวจะได้หาสาเหตุได้ ลูกค้าบอกเสียค่าน้ำเดือนหนึ่งห้าหกพันนะ เพราะว่าน้ำลดลงตลอดเลย คราวนี้เรากังวลเลยว่า น้ำมันลิกหายไปไหน ฮะน้ำเย็นหรือน้ำอุ่น เย็นนะ เฮ้ยเย็นก็ชอบเดี๋ยว
ระบบกรองใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวจะรื้อกองขึ้นมาล้างทั้งหมดเลย แล้วเดี๋ยวจะเช็คระบบท่อให้
เออ
เพราะนั้นก็ล้างไปคุณก็ล้างไปอย่างเดียว
ครับ
ไปสั่งจะมา
แต่คราวนี้ ถ้าเราไม่ได้เอาน้ำออกมันจะรู้ได้ไงน้ำมันรั่วตรงไหนหรืออะไรตรงไหน
โอ้พี่ก็ต้องไปเช็คหัวกัน
โอ้ถ้าเอาน้ำออกหมดเนี่ยมีปัญหาครับแค่นี้ก็พอสันนิษฐานได้แล้วครับ
เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอสรุปให้ก่อนว่ามันเป็นเกิดจากอะไร
หลักไม่ธรรมดาในบ่อเนี่ยน้ำมันจะเลอะแบบนี้นะ
เยอะอย่างนี้นะครับแต่ดูนี่เลอะมาก
ไม่เขาเลอะแล้วไม่มีการเดินออกแบบ ระบบหรือต้องล้างอย่างเดียว
คือจริงๆแล้วมันก็มีระบบกรองที่ช่วยมาล้างแบบอัตโนมัติได้นะครับ มามาล้างอัตโนมัติได้อ่าหลุดอ่ะ
ผมไว้ตรงนี้แล้วกัน
พี่วางวันนี้ก่อนครับ
ถ้าเกิดถ้ามันหายมีอะไรเอาขอสายเติมไหมมีไหม
มีมีครับมีครับเดี๋ยวดูรุ่นให้
เติมไหมก็อยู่ทั้งหมด
นี่กำลังกำลังวิเคราะห์อยู่นะฮะ เดี๋ยวน้ำหายกับน้ำขุ่นนะ สองอย่าง
หน่อยดูได้วัวสักตัวเลยนะที่ไหน
ไม่รู้เลยต้องโลสามารถนู่น
แต่เป็นไฟไฟตื่นมันคูที่ต้องร้อย
ไป
เดี๋ยวเราพาเดินออกไปข้างนอกก่อน
พี่แบบไอ้มันจะขายที่ดักมันไม่ให้สามารถ สามารถขอซื้อโกดังจะอยู่ไหมว่าหาโกดังค่อยๆน่ะ
โอ้พื้นที่สุดลูกหูลูกตาเลย เดี๋ยวต้องให้ทางลูกค้าไปซื้ออุปกรณ์ให้เรานะ อุปกรณ์ไม่พอ
แฟร์เหรอ
นอนสบายเลยนะมึง
ก็เช็ควาล์วตรงฮาร์ดแวร์เนาะเดี๋ยวพี่ไปดูฮาร์ดแวร์
เนี่ย บังลูกค้าเขาเอาปั๊มน้ำมาให้ลองเนี่ยหย่อนลงช่องบังอะบอยแล้วเสียบปลั๊กดูดิใช้ได้ปะ
ผมขึ้นไหม
เออขึ้นแล้วใช่ไหม <laughs> มันรู้ อ่าหย่อนลงแล้วก็ ลงบ่อปลาก็ได้เออเออไม่มันรักมันรักกลัวกลัวตาย เสียบเทสอันตรายเราไม่รู้ว่าปั๊มไม่มีประวัติเนี่ยไม่รู้ว่ารั่วหรือเปล่าช็อตหรือเปล่า ไอ้คำว่าใช้ได้อะใช้ได้จริงฮะ แต่รั่วหรือเปล่า บางทีเราไปเคยลองนะฮะพอขึ้นไฟปุ๊บดับโพะทั้งบ้านเลย นั่นคือช็อตนะ โอเค จบ โอเค เราไล่เคลียร์ล้างทีละบ่อนะครับ อันนี้ช่องสะดือคลิปแล้ว บ่อกองที่ลูกค้าทำเอาไว้นะครับ ลอดล่างมาแล้วก็ทุบกำแพงมันออกไปหน่อยให้น้ำทัน แรงว่าแต่ก่อนนี้น้ำทันนะ
นี่เยอะเลย
เอาปั๊มน้ำเก่าของลูกค้านะครับ ที่เขามีอยู่แล้วเนี่ย เอามาทำเป็นตัวสูบน้ำพ่นลงมาในบ่อช่วย รอบเวียนน้ำของบ่อ รอบเวียนน้ำของบ่อนี่มันน้อยฮะ น้ำมันเลยขุ่น แล้วปั๊มไม่มีเช็ควาล์วด้วยปั๊มสองตัวหัวน้ำพุกับเจ็ต เวลาเปิดปั๊มตัวใดตัวหนึ่งและตัวหนึ่งไม่ได้เปิดมันลักน้ำมา จากในบ่อปลาเข้าไปหาช่องปั๊มน้ำโดยตรงเลยเข้าว่าน้ำไม่ผ่านกรอง
ကိုရဒီဟိုကိုင်းမျိုးသားကိုရောရောနဲ့ဘလို့
เดินมาได้ไม่ต้องกลัว พี่ใหญ่ผมไม่นั่นหรอก
ဒီတော့ဒီပါတဲ့ကွင်းနဲ့
ต่อไปแล้วก็ล้างหัวน้ำพุ ตักใบไม้ในบ่อปลาตะกอน
ဒီဘက်မှာခရမယ်
สรุปก็คือบ่อนี้แก้เรื่องของงานปั๊มน้ำนะครับ แต่ลูกค้าแจ้งมาว่าน้ำหายเนี่ยเดี๋ยวเอาทีละเอาทีละประเด็นก่อนเอาเรื่องน้ำขุ่นกัน น้ำหายต้องไปดูเจ็ต เจ็ตที่เดินตามสวนรอบบ่อเลยครับ มีปัญหา น้ำมันลักออก ครับ ลูกค้ามีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์ก็มาประจำบ่อฮะตักใบไม้ เพราะว่าพนักงานของคุณลูกค้าก็ ไม่อยู่ที่ออฟฟิศไม่มีใครตักเจ้าของบ้านต้องตักเอง ใส่เช็ควาล์วนะครับสองนิ้วสองตัวให้กับปั๊ม ผนังผนังบ่อกรอง partition ที่เขากั้นเอาไว้ไม่ได้ไม่ได้ถูกหลักสักเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้เราแก้ไม่ได้ แก้ไม่ได้มันเป็นงานที่ต้องให้ มีการตัดสินใจระหว่างเจ้าของอีกทีหนึ่งว่าจะทำหรือไม่ทำ วันนี้เราแค่แก้ในสิ่งที่เราทำได้ก่อนก็คือเอาทรัพยากรของ บ้านของลูกค้าเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด น้ำมาดีขึ้นแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าจะดีในระดับไหน ต้องมาลองดู โอเคอันนี้คือน้ำจากท่อนะครับที่เราใช้ปั๊มน้ำลูกค้ามาเนี่ยออกซิเจน
ค่ะ
มหาศาลเลย
อันนี้คือตัวออกมาจากตัวไดเวอร์ตัวนั้นเหรอ
พอ ใช่ครับถูกต้อง ใช้แบบนี้ไปก่อน หรือจะเปิดเจ็ตไปด้วยก็ได้แต่ว่าถ้าเปิดเจ็ตน้ำพุต้องปิดไม่ต้องเปิดพร้อมกัน
แล้วถ้าเราไม่เปิดทั้งหมดเลยปล่อยแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็โอเคนะ
ได้ครับ ได้ครับ
ดีกว่าค่ะ โอเคจะได้เปลืองไฟแค่ตัวเดียว
อ่าได้
โอ้เห็น
กำลังงมหาท่อ น้ำน้ำอยู่คุณป้าน่าจะ เฉาะเจาะตรงนี้ไว้หน่อยไหม
ผมก็ทำไปเรื่อย
อ่าดึงออกมาดึงออกมาหัวหัว
ทำไม่มีสตาร์ทติดไง
เออ
หัว
ออกมาออกมาออกมา
หัวหัว
อืม
เออเห็นท่อป่ะ
สีแล้ว
ฮะ
มีตะแกรงครับ
มีตะแกรงอยู่
อ่า
โอ้สุดท้าย
อืม
ที่ตอนหลังสงสัยป้าต้องทุบตรงนี้ออกหน่อยแล้วมั้งหนูว่า เผื่ออนาคตมันมีอันตราย
อ่าตรงนั้นใช่ไหม
มันแค่
เดี๋ยวจะดูนะเพราะว่ามันรั่วจากจุดจุดนี้หรือเปล่าแล้วทำให้น้ำมันซึมออกนะ งานอันตรายนะต้องต้องชำนาญนะครับเพราะว่า
โอ้โห น้ำ น้ำคืออะไรเนี่ย
ถ้าตกใจขึ้นมาหัวโขกปุ๊บขึ้นมาเนี่ย อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับไม่แนะนำให้ให้ทำนะฮะทำคนเดียวไม่ได้นะครับ ต้องคนมีความชำนาญนะ
แค่นี้ ใช้ပြောလို့ရတယ်
น้ำขุ่นมาก
ရိုက်ပြောလို့ရမယ်။
โอเค เราเจอจุดปัญหาที่ทำให้น้ำในบ่อเนี่ยมันหายแล้วนะครับ ระดับท่อ overflow ครับ ต่ำกว่าระดับน้ำ ลูกค้าไม่ได้ทำเป็นข้อต่องอเก้าสิบตั้งขึ้นมานะฮะ เป็นท่อเนี่ยฝังด้านข้างผนังเนี่ย แล้วมีตะแกรงกันปลาหลุดไปเท่านั้นเอง โอเค รู้เรื่องแล้ว แล้วไอ้ท่อ service ตรงนี้มันไปอยู่ใต้สะพานทางนี้ เมื่อกี้ที่ให้ทีมดำน้ำลงไป โอเค เป็นที่เข้าใจครับ จบปัญหา เรื่องน้ำหาย
งั้นสรุป
อ่ะ โอเคครับ ภารกิจที่ออฟฟิศของลูกค้านะครับ ทีละพันนะครับ พันไม้ จังหวัดระยอง ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ให้พวกเรามีแรงใจผลิตคลิปดีๆออกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน สำหรับวันนี้โค้ยหนึ่งแปดศูนย์ลาไปก่อน พบกับ อี พี ใหม่ต่อไปของเราได้ สวัสดีครับ